สวัสดีค่ะกลับพบกับจ้าแซมอีกแล้วนะคะ
เฮ้
วันนี้เรามาทำคลิปเฉพาะกิจกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวงนี้เป็นวงที่ไม่เชิงว่าใหม่ แต่ก็ไม่ได้นานมาก เดบิวต์เมื่อประมาณ 5 เดือนก่อนนะคะ นั่นคือวง GHOST9 นั่นเอง ซึ่งที่เรามาทำวงนี้เพราะว่ามีคนรีเควสเราเข้ามานะคะ แต่ว่าก็ต้องพักใหญ่ๆแล้วแหละ
นานมาก
ใช่แต่ว่าตอนที่เขาออก MV มารอบก่อนเราไม่ว่าง แล้วก็เลยมาทำรอบนี้แทนนะคะ วงนี้เนี่ยจะอยู่ในค่ายมารูเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะมีสมาชิกทั้งหมด 9 คน เดี๋ยวจะไปไล่กันคร่าวๆก่อนว่ามีใครยังไงบ้างนะคะ คนแรกนะคะฮวังดงจุน ตำแหน่งคือ main vocal แล้วก็แรปเปอร์
อืม
เกิดปี 1999 สัญชาติเกาหลี ก็ชื่อเกาหลีก็ต้องคนเกาหลีเนาะเคคนที่ 2 นะคะ
ชี
ชิน main dance แล้วก็ vocal เกิดปี 2000 สัญชาติเกาหลีเหมือนกันอ๋อวงนี้มีคนไทยด้วยนะแต่เดี๋ยวไล่มาซนจุนฮยองคนที่
อืม จุนยอง
3 นะคะ เป็น leader main vocal แล้วก็ dance เกิดปี 2000 เหมือนกับคนเมื่อกี้นะคะ สัญชาติเกาหลี คนถัดไปนะคะอีคังซองนะคะ main rapper แล้วก็ lead dancer นะคะส่วน
2002
เกิดปี 2002 สัญชาติเกาหลี ถัดมานะคะเชจุนซองนะคะ ซองอีกแล้ว <laughs> ตำแหน่ง main vocal แล้วก็ dance นะคะ เกิดปี 2002 สัญชาติเกาหลี ที่คนเกิดปีเดียวกันเยอะนะคนที่คนไทยแน่เลยใช่ไหม ใช่
หน้าตาใช่คนไทย
คนนี้นะคะ ก็ชื่อ prince นะคะ ตำแหน่ง lead dancer แล้วก็ vocal นะคะ เกิดปี 2003 เด็กนะ
อืม เด็กนะ
สัญชาติไทยอย่างที่รู้กัน ถัดมานะคะอีอูจินนะคะ vocal แล้วก็แรปเปอร์
เออ
เกิดปี 2003 สัญชาติเกาหลีอีกแล้ว อีแทซึงนะคะ ตำแหน่ง lead vocal แล้วก็ dancer นะคะ เกิดปี 2003 2003 มีทั้ง3คน สัญชาติเกาหลีนะคะ ต่อมานะคะ อีจินอูค่ะ ตำแหน่งก็คือ dance vocal แล้วก็มักเน่นะคะ เกิดปี 2004 สัญชาติเกาหลี ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสมาชิกทั้ง 9 คนของ GHOST9 นะคะ โอเค งั้นก็เราจะไปฟังเพลงกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากกว่านี้เนาะสำหรับเพลงนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าโซลนะคะ ก็คือชื่อเดียวกับกรุงโซลของเกาหลีใต้นั่นเอง
กรุงโซล
แล้วก็เท่าที่เราเห็นภาพเปิดนะ ตอนนี้ก็จะเป็นวิวกลางคืน ซึ่งแบบสวยเนาะ
ทาวเวอร์แล้วก็แสงไฟ
แสงสีจัดเต็มมากเลยอะโอเค ยังไงไปดูกันเลยนะคะทุกคน 1 2 เริ่มฉันชอบดูหน้าด้านข้างของพวกไอดอลมากนะแบบรู้สึกถึงความพรีเมียมฉากตรงกลาง
โอ้
Welcome to Seoul
โอ้
โอ้
โปรโมท การท่องเที่ยว
เออคือโปรโมทการท่องเที่ยวอะทำไมมีรถไฟในรถไฟอะ เมื่อกี้ได้ยินคำว่า city ด้วย เป็นรถไฟฟ้าที่ตื่นมากอะแสงสีแบบ beat มีความน่าสนใจ แปลกๆนิดนึงแต่ก็ดี แปลกแบบดีอะ โอ
โอ้
ฮันบกปะ
โอ
เออฮันบกว่ะ
้
เฮ้ย
นี่ โรลเลอร์โคสเตอร์เหรอ
เพลงดูแบบ นึกถึงพวกความอนิเมะนิดๆอะ
เรียบ โซอาจจะเป็นแบบโซจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย น่าจะเล่นพร้อมเสียงด้วย ทำพร้อมเสียง
ชอบความ mix ชุดนะ
beat หลากหลายมากเลยอะ น่าสนใจนะ จริงๆวงเนี่ยเท่าที่ดูอะเด่นเรื่อง CG นะพอสมควร โอ้
ไฟก็คือตะการตามอ่ะ
กลางน้ำเหรอ ว้าว อลังการอะ แต่ค่อนข้างเด่นเรื่อง CG มาตั้งแต่นี้มาก่อน เฮ้ยเจ๋งอะ โอ้
ชอบดาวนี้สวยมาก ตอนแรกว่าอะไรที่ย้อมสีเลยมันจะดูสวยเนาะ พอปิดไฟก็สวย
ฉันชอบ การจัด position ฉาก หู หู คือขนาดนี้ต้องไปเที่ยวแล้วนะ
น่าไปมากนะ
เออน่าไปมากนะ
มาดูอย่างเงี้ย
ราชนิกูลอะ ชุดมันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ ความยักคิ้วอ่ะ เฮ้ย
อ๋อ
อมก
มังกร
มังกรคาบแก้ว เท่มาก Oh my god
ความแบบ ว่าไงดีอะ modern ผสมกับแบบยุค
เออกับสมกับ
พีเรียดเลย
ความแบบเออใช่ กำลังจะพูดอยู่เหมือนกัน มันความแบบสมัยใหม่แบบเทคโนโลยีจ๋าเลยกับแบบ
อืม
เออความเก่าๆความคลาสสิกความ
โบราณ
ขลังๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออผสมกัน คือแนวเพลงอ่ะเป็นแนวเพลงที่แบบ mix นานไหมกว่าจะออกเป็นแบบเนี้ย
อืมมีเสียงบีทที่แบบ
มันหลากหลายมากเลยนะมันแบบเฮ้ยนี่เสียงอะไรอันนี้เสียงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมารวมกันได้ในเพลงเพลงเดียวแล้วออกมาเป็นอย่างเงี้ย
แหลก จริง
ทำได้ไงอ่ะ
ท่อนแรปก็คือเยอะอยู่นะ
เออถ้าแรปเลยเยอะอยู่นะเยอะอยู่ แล้วก็ เออเป็นเพลงที่แปลกแต่มันดู แบบ ดูเอกลักษณ์จ๋าๆเลยอ่ะ
อืม ฉันชื่นชมฝ่ายศิลป์ของ
เออ
MV นี้มาก <laughs> อาจจะเป็นแนวฉันชอบอารมณ์ที่แบบความมืดกับไฟแบบ
เออจริง
อะไรที่มันแบบชอบแสงเออ
เล่นแสงสีดีเลยนะ เล่นแสงสีดีเลยนะแล้วก็
ใช่
อลังมากไอเวทีตรงน้ำอ่ะ
อืม
จริงปะของจริงปะวะ ไม่รู้อ่ะแต่คือถ้าไม่ใช่ของจริงก็คือ
ดูแสงไฟมันดูเซ็ตมามันแบบของจริงอะ
ใช่มันดูมาของจริงมากเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่กลางน้ำจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่จริงก็คือแบบ ทำจีจีเก่งมากจริงนะ เพราะมันเนียนมากเลยอ่ะ
ใช่ ส่วนที่ฉันชอบอีกอย่างก็คือไอ้ตรงที่เป็นดวงจันทร์อะ
เออ
มันให้ความแบบคลาสสิกมาก
ฉากนั้นเห็นแล้วว้าวสุดๆเลยอ่ะแบบโอ
ฉัน้แค่คิดว่าพอแบบฉากมัน transition ในการดับไฟใช่ไหมแล้วเปิดมาเป็นแสงแบบอมส้มๆละมุนอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเป็นแบบ นวลๆอ่ะ ดีเลยอันนั้นอ่ะ
คือ
แล้วฉันก็ชอบตรงที่ เขาใส่เอฟเฟกต์กับพวก กำแพงผนังเสาอ่ะ
ใช่พอย้อมแสงแล้วแบบเออเออดี
ใช่ไหมที่มียิงปืนอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะไอ้กิมมิคที่แบบเออมันดูแบบดูสนุกเดีย
อืม
อืม แล้วก็ฉากที่เป็นพวกสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขายแบบรู้เลยว่าขายการท่องเที่ยวจริงๆอ่ะ
อืม เออ
ก็สมเป็นเกาหลีแหละเขาก็อยากให้คนไปเที่ยวอยู่แล้วเนาะ ซึ่งดู MV นี้เสร็จก็คือรู้สึกว่าแบบอยากไปอ่ะน่าไปมากเลยจริง
แค่เปิดมาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟเงี้ยแค่เห็นฉากก็รู้สึกว่าเอออยากไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยใช่
ๆก็สวยแล้วเว้ย เออสวยแล้วแค่นั้นก็สวยแล้วจริงแล้วแบบยิ่งดู MV ยิ่งว้าวเลยอ่ะ
อืม
อืม แล้วพีคตรงมังกรตอนจบอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนั้นออกมาเนี่ยหรอกไหมคือเพลงมันแบบโอเคมีไปถ่ายสถานที่ที่แบบดูเป็นพีเรียดบ้างแต่มันก็ ไม่ได้คิดว่าจะมีมังกรออกมาไง
อืมนั่นเหมือนสัญลักษณ์ของทางนั้น
แบบตกใจอะตกใจแล้วแบบมันเจ๋งดี เอาอะไรแบบนี้ออกมาได้อะ
ดู mix กันได้แบบเออดูแล้วชอบอ่ะ
มันขลังๆแต่ก็ดูสมัยใหม่ดูแบบเจ๋งดีนะ ชอบนะ คอนเซ็ปต์แบบดูน่าสนใจ
ถ้าพูดถึงเสียงหรืออะไรจะรู้สึกว่าแบบแต่ละคนดูแบบเสียงกลมกลืนกันเนี่ย
กลมกลืนกันดีใช่มันไม่มีความโดดออกมานะ
อืม ใช่แล้วด้วยเพลงนี้ความแรปมันก็จะเยอะๆหน่อย <laughs> ก็จะเน้นแบบเออ
ใช่ performance ก็ดีอยู่ เท่าที่เห็นก็คือดูผ่านๆก็แบบ synchro กันดีอะ ใช่ แล้วก็ฉากที่เป็นจัด มันจะมีฉากที่ฉันบอกว่าฉันชอบ position การจัดคนของเขา
อืม
มันสวยอะมันมีความแบบเป็นวงกลมเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกมันดูเจ๋งดีไม่ค่อยเห็น แฟนแถวแบบเนี้ย <laughs> ดีดีชอบ ยังไงก็ขอบคุณคนที่แนะนำเรามามากเลยนะคะเพราะว่าMV น่าสนใจจริงแหละ <laughs> ใช่ดูสนุกมากนะคะขอโทษที่ทำคลิปให้ช้ามากด้วยนะคะก็ฝากไปติดตามน้องๆนะคะทำความรู้จักกันสำหรับวงนี้นะคะ
ใช่
Ghost9 เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราด้วยนะคะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย